Stranger Things ซีรีส์ที่คุณไม่ควรพลาด ผมไม่คิดเลย แบบเอาจริงนะ ผมไม่คิดเลย แบบว่าไม่คิดเลยว่าผมจะได้มาดูเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆสักทีอะ Stranger Things ก็เห็นมีคนแนะนำมานานแล้วนะครับว่ามันสนุกอะแต่เราก็ไม่คิดว่าจะมาดูสักทีเลย ในใจก็คิดแหละว่ามันคงไม่สนุกขนาดนั้นหรอกมั้ง และผมก็ไม่ได้ดูมันอีกเลยนะฮะ แบบไม่ได้สนใจเลยอะจนถึงซีซั่น4ฉายอะตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะดูเรื่องอะไรพอดีไง แล้วไปเห็นที่เขาแชร์เข้าเรื่องนี้ในเฟซอะแล้วแบบก็เลยสนใจ ผมก็เลยบอกกับตัวเองว่า ลองไปดูสักครั้งก่อนเผื่อมันถูกใจเรา ถ้าดูแล้วไม่สนุกก็ค่อยปิดหนีก็ได้นี่ดูสักตอนก่อนปะ แต่หลังจากผมดูตอนที่1ไปแค่ตอนเดียวเท่านั้นแหละคุณ แบบไอ้เหี้ย ผิดคาดไอ้สัสเฮ้ยซีรีส์หนุกใช่ไหมพี่เปล่า Netflix กูหมด ดูตอน2ต่อไม่ได้ ก็เลยดูได้แค่ตอนที่1เฮ้ยหยอกเล่นเฉยๆครับ มันผิดคาดจริงนะคุณ แบบผิดคาดมากอะ่ะ ผมไม่คิดว่าจะสนุกแบบนี้อ่ะ คือกูพลาดเรื่องนี้ไปได้ไงตั้งนานน่ะ ความรู้สึกตอนผมดูเรื่องนี้นะ เหมือนผมกำลังดูเรื่องอิดอยู่อ่ะ ผมชอบมากเลยนะ มีทั้งตลก มีทั้งเศร้าตื่นเต้น แล้วก็ลุ้นระทึกอ่ะ และอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับผม ก็คือ jump scare นั่นเอง ใช่ไม่ต้องมี ต้องมีทุกเรื่อง ผมรู้สึกว่าผมชอบการเล่าเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้มากเลยนะ แบบว่าทั้งการเล่าทั้งการตัดสลับเหตุการณ์ไปมา แล้วก็มาบรรจบที่เดียวกันตรงช่วงไคลแม็กซ์เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมชอบมากอะชอบการเล่าแบบนี้มาก แล้วก็ได้เห็นการเติบโตของตัวละครแต่ละตัวในแต่ละซีซั่นเนี่ย ใช่ไม่ก็ต้องเติบโตจริงๆอะแหละ ก็เล่นตั้งแต่เด็กจนโตเนาะ และใครที่ตามซีรีส์เรื่องนี้มาตั้งแต่ซีซั่น1เข้าไปใหม่เนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าพวกคุณเนี่ยต้องมีตัวละครที่พวกคุณชอบใช่ไหมต้องผูกพันกันหลายๆตัวแน่ๆ ขนาดผมมาดูเรื่องนี้ได้ไม่กี่วันเนี่ย ผมยังมีตัวละครที่ผมผูกพันเลยคุณ ขอเมาส์เลยหน่อย ขณะที่ผมเขียนบทตอนนี้เนี่ยผมกำลังดูซีรีส์อยู่ ใช่ แบบชอบชอบ ถ้าพูดถึงตัวละครที่ชอบชอบของผมนะ ผมยกให้ตัวนี้เลย ก็คือสตีฟ แบบว่าไอ้หนุ่มหล่อกะลาสีขายไอติม ผมว่าต้องมีคนชอบเหมือนผมอะเอาจริงมะเออ แล้วก็มีอีกหลายตัวที่ผมชอบนะ แต่ถ้าชอบที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละสตีฟ และเผื่อสำหรับใครที่งงนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังดูถึงซีซั่น3อยู่เลย เพราะว่าแบบเพิ่งมาดูใหม่ๆไง ยังไม่ถึงซีซั่น4ถ้าคลิปนี้ลงก็น่าจะซีซั่น4ออกพอดีนะครับผม ผมว่าอย่างนั้นเพราะว่าไอ้ที่นี่ตัดคลิปช้า ใช่ มันตัดคลิปช้ามาก ขอโทษครับ มาเข้าเรื่องกันต่อ และที่มีรางวัล The Best of คุณแม่เนี่ย ผมก็อยากให้คนนี้เลย ก็คือ Joyce Byers คุณแม่ของ Will Byers คือตัวละครจอยเนี่ย เขาเป็นตัวละครที่เป็นแม่จริงๆอ่ะ ไม่ใช่แม่ ทั้งซีซั่น1อ่ะ ก็เป็นคนเดียวที่เชื่อว่าวิวยังไม่ตาย แล้วก็ไปช่วยวิวในโลกกลับด้าน แบบช่วยลูกได้อ่ะ ยอมเสี่ยงขนาดไหนอ่ะ แล้วก็มาซีซั่น2อีก ก็ช่วยไล่ปีศาจออกจากตัววิวอีก เออ ผมไม่รู้ว่าตัวนั้นมันเรียกว่าตัวอะไร ปีศาจฝุ่นละมั้ง และอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับจะว่าไปวิวก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารพอตัวเลยนะครับ ทั้งโดนลักพาตัวโดนสิงโดนเมินแล้วก็โดนเพื่อนไม่สนใจเนี่ยกูว่าแบบวิว เอ้ยทำบุญบ้างนะวิวเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นก็มีหลายอย่างที่อยากจะพูดนะครับผมแต่ผมคงจะทุกอย่างไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวไม่ได้อะเพราะว่าแบบมีเรื่องให้เมาเยอะมากอะคุณต้องไปดูจริงๆถ้าใครยังไม่ได้ดูเลยหรือว่าแบบกลัวว่ามันไม่ถูกใจ ผมขอให้คุณลองเปิดใจดูสักตอนนะครับผมถ้าไม่ใช่แนวก็ค่อยปิดก็ได้นะฮะหรือว่าแบบถ้าคุณเป็นแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำเลยแบบคุณลองดูสักตอนไม่เสียหายตอนนั่งดูเรื่องนี้เนี่ยผมถูกใจการนำเสนอนะแบบทำให้สงสัยอะ แล้วก็ค่อยๆให้ตัวละครเจอเหตุการณ์ต่างๆอะทั้งเหตุการณ์น่าขนลุกแล้วก็เหตุการณ์น่าสงสัยต้องการที่จะหาคำตอบจริงๆมันก็เสือกนั่นแหละใช่จริงๆมันอยู่เฉยๆก็ได้ แต่ถ้าทำอย่างนั้นมันจะสนุกปะล่ะใช่ปะล่ะเนาะพอเล่าเรื่องของแต่ละกลุ่มเสร็จก็มาบรรจบกันที่ช่วงไคลแม็กซ์อะผมชอบอะมันเท่ดิ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะมีสอดแทรกฉากขำๆมาบ้างเพื่อให้มันไม่เครียดจนเกินไปแล้วก็อีกอย่างที่จะพูดนะครับผมก็คือตอนที่ผมดูอยู่เนี่ยผมดูเป็นพากย์ไทยนะใครชอบพากย์ไทยเนี่ยสนุกเลยนะครับผมส่วนใครที่ฟังซาวด์แทร็กอยู่แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะฮะแต่ติดใจพากย์ไทยอยู่อย่างหนึ่งเอาจริงนะเสียงดัตตินตรงช่วงซีซั่น1ถึงซีซั่น2เนี่ยเสียงซาวเขาจะแบบจะโตไงจะเด็กฝรั่งเขาโตแต่เสียงพากย์ไทยแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเด็กออกเด็กแล้วแหลมไปนิดนึงบางช่วงผมต้องหยุดไปฟังเสียงซาวเอ้ยเสียงเขาเป็นอย่างนั้นจริงวะ แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับผมเพราะผมก็ชอบดูพากย์ไทยอยู่แล้วแต่ซีซั่น3เนี่ยเขาก็เปลี่ยนนักพากย์แล้วนะครับผมเพราะว่าเด็กเขาโตขึ้นเนาะก็ต้องเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่มาพากย์แทนผมชอบสุดก็น่าจะเป็นเสียงพี่ปายรีวิวแมนนะครับผมที่พากย์เป็นไม้ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองตามไปฟังได้นะฮะผมมีอย่างหนึ่งที่อยากพูดคุณใครที่ดูซีรีส์เรื่องนี้มาแล้วเหมือนผมเนี่ยก็จะเข้าใจกันนะครับผมตอนฉากที่แอลใช้พลังหรือว่าตอนฉากที่ปีศาจโผล่มากับฉากไฟกันเนี่ยมันจะเป็นใช่ไหมแบบตอนใช้พลังเยอะๆหรือว่าตอนปีศาจโผล่มามันจะมีไฟกระพริบแล้วแบบ แม่งกระพริบรัวรัวเป็นไฟดิสโก้เลยเหี้ยแบบกระพริบหนักมากอ่ะกูแสบตาชิบหายเลยผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมแสบตามากคุณเอาจริง ฉะนั้นเพื่อไม่อยากให้สายตาเสียผมขอแนะนำแว่น OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์หรือคนที่ทำงานหน้าจอบ่อยๆทั้งดูหนังดูซีรีส์หรือทำงานหนักเนี่ยคุณก็ต้องมีแว่นสายตาดีๆใช่ไหมครับผมเดี๋ยวพี่ เขาจ้างพี่เหรอ ไม่ฝึกซ้อมไว้ก่อน เผื่อเขาจ้างก็ซ้อมไว้ก่อนเพื่ออะไรพี่ เพื่ออะไร คนดูได้อะไรไม่รู้ ขอโทษครับ สำหรับ Stranger Things นะครับผมสำหรับใครที่ว่ามันเฮ้ยอวยหรือเปล่าจะสนุกจริงๆเหรอ ผมขอบอกตรงนี้เลยนะฮะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับผมคุณต้องลองไปสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆนะครับรับชมได้แล้วใน Netflix เลยก็ซีซั่น4 Volume 2ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะฮะก็มาบอกต่อเฉยๆก็คนที่ยังไม่ได้ดูก็อาจจะมีแหละเพราะว่าผมก็เพิ่งมาดูเองแต่คนที่ดูแล้วเนี่ยเรามาเมาส์กันได้นะฮะในเม้นต์เลยก่อนจะจากกันไปผมขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงใครที่ชอบแนวนี้คุณไม่ควรพลาดจริงๆนะไม่ควรพลาดเลย แค่นี้แหละสำหรับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม ส่วนคลิปหน้าเนี่ยถ้ายังไม่มีคลิปภาคลงก็น่าจะเป็น Nazonemovie นะครับผมพูดถึงหนังจุสึไคเซ็น0นั่นเองก็ต้องรอวันฉายก็23ใช่ปะ23มิถุนา แล้วกว่าคลิปจะลงอีกก็น่าจะเป็นถ้าไม่สิ้นเดือนก็ต้นเดือนเลยนะครับผมต้นเดือนใหม่เลยอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกสนใจอยากไปดูต่อแล้วก็ตามไปเลยนะครับผมใน Netflix ผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย